สวัสดีครับ Bonjour วันนี้ Le Français de Chalermkiat Mina นะครับ มาดูเรื่องของ Quelques phrases pour vous ก็คือประโยคบางประโยคสำหรับคุณนะครับ ประโยคแรกเรามาดูกัน เขาไปเดินเที่ยวจนถึงชายหาด Il s'est promené jusqu'à la plage. Il s'est promené jusqu'à la plage ก็คือไปเดินเล่นนะครับ ไปเดินเที่ยวนะครับ Verbe se promener ครับ และคำว่า jusque นะ jusque แปลว่าจนกระทั่งเนี่ยเป็นคำบุพบทนะครับ เราเรียกว่า la préposition นะครับ ประโยคที่สองเด็กๆร้องเพลง จนแม่บอกว่าพวกเขาต้องทำงานนะฮะประโยคนี้ก็มีเป็นประโยคใช้ความซ้อนหน่อยหนึ่งนะครับก็คือ les enfants ont chanté jusqu'à ce que leur mère leur dise qu'ils devaient travailler ก็คือ les enfants ont chanté jusqu'à ce que leur mère leur dise qu'ils devaient travailler นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังประโยคหลังคำว่า jusqu'à ce que แล้วเนี่ยเราจะต้องทำให้เป็นประโยค subjonctif นะครับ ก็คือผัน verbe ที่ dire ให้เป็น dise อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่อไปนะครับ ต่อไปหล่อนฟังประโยคของอาจารย์จนหลับไป อันนี้น่าจะฟังเทปที่อาจารย์อัดเสียงให้ ก็จะได้ประโยคว่า Elle écoute les phrases du professeur jusqu'à ce qu'elle s'endorme. Elle écoute les phrases du professeur jusqu'à ce qu'elle s'endorme นะครับจนกระทั่งหล่อนเนี่ยหลับไปนะครับ jusqu'à ce qu'elle แล้วก็ s'endorme หลับไป ผมรอเธอจนถึง6โมงเย็นนะครับ ก็คือ Je l'ai attendu jusqu'à 18 heures. Je l'ai attendu jusqu'à 18 heures นะครับ jusqu'à นะครับ attendu เราเติม e นะครับ เรา accord เพราะว่าตัว l apostrophe นั้นก็เป็นคำตรงนะครับ ซึ่งแทนคำว่าหล่อน มาจากคำว่า la นั่นเอง มาจากคำว่า la จึงจะต้องเติม e เข้าไปนะครับ ก็คือคอยจนกระทั่งถึง6โมงเย็น เราอาจจะเป็น 18 heures du soir ก็ได้นะครับ อาจจะบอกว่า 6 heures du soir ก็ได้นะครับ Je l'ai attendu jusqu'à นะครับ jusqu'à 6 heures 6 heures แล้วเราอาจจะ du soir ครับในตอนเย็น Je l'ai attendu jusqu'à นะครับ เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะฮะให้เป็น 6 heures du soir นะครับ jusqu'à แล้วก็จะเป็น6 heures นะครับ 6 heures เสร็จแล้วก็ du soir 6 heures du soir นะครับ ต่อไปพวกเรารู้จักกันมานานแล้ว Nous nous connaissons depuis longtemps. Nous nous connaissons depuis longtemps นะครับ เป็นเวลานานแล้ว ผมไปประเทศไทยมา2ปีแล้ว ผมไปประเทศไทยเนี่ยมา2ปีแล้วก็เป็นว่า Je suis allé en Thaïlande il y a 2 ans นะครับ Je suis allé en Thaïlande il y a 2 ans เขาไปเมืองไทยมาหลายครั้งแล้วนะ Il est allé en Thaïlande plusieurs fois. Il est allé en Thaïlande plusieurs fois นะครับ plusieurs fois ก็คือหลายครั้งแล้ว ทุกๆคนรู้เรื่องราวนี้มา 5 วันแล้ว Tout le monde connaît cette histoire depuis 5 jours นะครับ เราก็จะได้ว่า tout le monde นะครับ ก็คือ tout le monde นะครับ ก็คือทุกๆคน ก็จะได้ว่า tout le monde ก็คือ tout นะครับแล้วก็ le monde tout le monde tout le monde ทุกคนนะครับ แล้วก็ connaît นะครับ connaît cette histoire cette แล้วก็ histoire cette histoire นะครับ คือเรื่องราวนี้ depuis นะครับ เราก็จะได้ว่า depuis depuis ครับ เป็นเวลาตั้งแต่ 5 วันแล้วก็คือ 5 นะ 5 jours นะครับ เป็นเวลา 5 วันแล้วครับ Tout le monde connaît cette histoire depuis 5 jours นะครับ วันนี้มีประโยคแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับ